พร้อมค่ะ
เข้าเรื่องเลย น้องตีคะถามเลยปะ
ครับ
ช่วงนี้ คู่จิ้นของเราคุณแม่แอฟฮอตมากเลยได้ติดตามข่าวเขาบ้างไหมคะ
อุ้ย ก็มีติดตามบ้างครับ
อ่าติดตามด้วยความห่วงใยหรือหึงหวงเอ่ย
ก็ ติดตามด้วยความรักแล้วก็ชื่นชมพี่แอฟเหมือนเดิมครับเย้
อ่า จริงๆเห็นกระแสข่าวของเขาแล้วได้มีการพูดคุยหลังไมค์สอบถามอะไรบ้างไหมคะเขาก็มีข่าวกับหนุ่มๆดังทั้งคู่เลยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย ไม่ได้มีครับก็เป็นกำลังใจเล็กๆที่คอยแบบ support พี่แอฟอยู่ตรงนี้อยู่แล้วครับเพราะว่าก็เห็นเขามีข่าวกับหลายๆคนก็รู้สึกเฮ้ยเห็นพี่แอฟมีความสุขแล้วก็มีความสุขไปด้วยครับ
มีแบบ
เรามีได้เข้าไปเม้นแซวอะไรบ้างไหมคะ
แซวแม่บ้างไหม
ก็มีบ้างครับมีกดไลค์อะไรอยู่แล้วครับแต่ว่าแซวนี้ตีจะแซวเป็นในวาระโอกาสพิเศษครับ
อ๋อ
แต่ว่าจะไม่ได้แบบเป็นไปแซวหยอดบ่อยๆเพราะจริงๆก็อยากจะไปแซวแต่ว่าเราก็เกรงใจเขาครับเราก็จะไปแซวตามที่ เรามีโอกาสที่จะได้แซวอะครับ
แต่ก็ยังเห็นความเคลื่อนไหวของแอฟเหมือนเดิม
ครับก็อยู่ดู ดูอยู่ตลอดครับ
เชียร์คนไหนไหมคะ
อะไรนะครับ
สองหนุ่มที่เป็นข่าวอยู่ตอนนี้มีเชียร์คนไหนไหมคะ
มีเชียร์ไหมคะ
เชียร์ทุกคนเลยครับที่พี่แอฟมีความสุข
แล้วคิดว่าพี่แอฟมีความสุขกับคนไหนมากกว่ากันคะ
จริงๆแล้วถือว่าพี่แอฟ <laughs> พี่แอฟตอบได้แต่ว่าเห็นพี่เขามีความสุขเราก็มีความสุขครับ
แต่ก็มีแฟนๆก็ยังเชียร์เราอยู่เหมือนกัน
ครับ ก็เห็นมีเชียร์ครับมีให้กำลังใจแต่ก็บอกว่าเฮ้ยจริงๆตี๋ happy ครับ happy กับการที่ ทุกๆคนมีความสุขครับทั้งแฟนๆไม่ว่าใครจะจิ้นอะไรกับใครถ้าแฟนๆเขาชอบคู่ไหนก็สามารถเลือกที่จะแบบ มีความสุขกับตรงนั้นได้เลยจิ้นได้เลยเพราะว่าอย่างเราเองเราก็เป็นติ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าเวลาเราชอบจิ้นกับใครเราก็มีความสุขมากๆอยู่แล้วครับ
ในฐานะที่เราเป็นติ่งแม่แอฟจนดูตอนนี้คู่นี้คุณแม่ดูมีความสุขเป็นพิเศษหรือว่าดูมีความรักจริงหรือเปล่า
ก็ดูมีความสุขมากขึ้นนะครับ
อ่า
<laughs> เห็นมีความสุขมากขึ้นครับ
แล้วอย่างตี๋เองไม่ต้องรีบทำคะแนนเหรอคะเพราะว่าอย่างสองหนุ่มเขาก็มีข่าวเป็นกระแสทุกวันทุกวันเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ตีขออยู่แบบว่าอยู่ support พี่แอฟอยู่ไกลๆตรงนี้ดีกว่า เป็นแบบว่าตีว่าเชื่อว่าคนที่แบบอยู่ support อยู่เบื้องหลังอ่ะมันสำคัญกว่ามากๆแบบว่าไม่ว่าเขาจะทำอะไรหรือว่ามีความสุขกับตรงไหนเนี่ย เราแบบเราชื่นชอบเขาเราปลื้มเขาอะไรเงี้ยการที่ได้ support ตรงเนี้ยตีคิดว่ามันเป็นอะไรที่แบบ งดงามแล้วก็สวยดีที่สุดครับ
แล้วในอีกทางหนึ่งตัวตี๋เองเป็นห่วงพี่แอฟไหมคะเพราะว่ามันก็มีบางกระแสที่โจมตีพอตัวแม่แอฟตัวแอฟเองมีข่าวกับหนุ่มเยอะอะไรแบบเนี้ยค่ะเขาก็โจมตี
อืม ครับ ตีก็เชื่อว่าพี่แอฟน่าจะรับมือได้ครับเพราะว่าพี่แอฟก็ผ่านอะไรมาเยอะเพราะฉะนั้นพี่แอฟก็น่าจะผ่านทุกๆช่วงได้อยู่แล้วครับ
เราก็ยังมีการ
ครับ
เป็น FC หมายเลขหนึ่งของแม่เหมือนเดิม
ก็ยังคอยสนับสนุนแบบนี้อยู่ห่างๆแบบนี้อยู่แล้วครับ
แต่ถ้ามียังมี วาระพิเศษ
ถ้ามีจังหวะให้หยอดให้แซวทุกๆโอกาสตี๋ไม่เคยพลาดครับผม
จะไปเมแซว เออก็ยัง เออ
พี่แอฟเขารู้อยู่แล้วคนนี้เขาขาประจำ
เออ
ครับ
จริงๆจะมีโอกาสนัดไปเจอกันบ้างไหมคะช่วงนี้
ก็ยังเลยครับเพราะว่าตี๋ก็ถ่ายละครครับไม่ได้มีโอกาสแต่ว่าถ้าผู้ใหญ่คนไหนสนใจก็สามารถจ้างงานคู่ได้นะครับผม
ไอ้ ขายของไปแล้วหนึ่ง ก็เอ็นดูกันดูแลอะไรกันไปแบบนี้
ครับ ครับ ใช่
ช่วงนี้ได้เจอกันตามงานบ้างไหมคะพี่ตามงานตาม
ไม่ค่อยได้เจอเลยครับตี๋ก็แอบแซวไปเหมือนกันเพราะว่าตี๋เพิ่งไปออกเทปรายการศึก12ราศีมาก็เลยแซวว่าแบบปีนี้ยังไม่ได้เจอกันเลยนะครับก็แอบแซวไปอยู่
ต้องขอไปสามแซ่บอย่างเงี้ยเหรอ
ครับ
ต้องขอไปสามแซ่บอีกรอบ
ต้องขอไปรายการแม่
จริงก็เกือบจะไปสามแซ่บแล้วครับแต่ว่าพอดีละครเลื่อนฉายก็เลยไม่ได้ไปก็เดี๋ยวอาจจะต้องรออีกสักช่วงนึงแต่ไม่เป็นไรครับช่วงนี้ก็ตี๋ก็เก็บตัวเงียบๆอยู่แต่เดี๋ยวมารับรองว่าเดี๋ยวจะ เขาเรียกว่าจะคอยสร้าง moment ให้ฐานแฟนตี๋แอฟไม่ให้แบบ สั่นคลอนแน่นอน เราก็ต้องมีของเรา
รอจังหวะทำคะแนน
ครับ
รอจังหวะ
เรียกว่ารอ
รอ
ทำ
จังหวะ
จังหวะทำ
คะแนน
รอจังหวะครับรอ
คะแนน
ถ้าสมมติได้เข้าไปเจอพี่แอฟหรือว่าได้ไปเจอพี่แอฟอย่างเงี้ยครับสิ่งแรกที่อยากถามคืออะไร
จังหวะ ครับ ก็บอกว่าปีนี้ยังไม่ได้เจอเลยนะครับคิดถึงเสมอครับ
เออ ถามมาครึ่งปีแล้วนะ จะครึ่งปีแล้วปีแล้ว
ครับ
ไม่เจอไม่ได้
เวลาไม่สำคัญครับมันอยู่ที่ใจเรามากกว่า
เออยังเหมือนเดิม
ยังสู้นะ
ยังหยอดเหมือนเดิม
ครับ ทุกคนเชียร์
ยังหยอดเหมือนเดิมเรา
ครับก็คนที่เราชอบเราปลื้มยังไงก็ support อยู่แล้วครับ
อ่ะอีกหนึ่งเรื่องก็คือแม่แอฟก็คือบทบาทล่าสุดของแม่แอฟก็คือในแคนก็คือได้
แคนครับ
ร้ายมาก
ติดตามไหมคะร้ายมาก
โหติดตามครับรู้สึกว่า
ตกใจไหมคะว่าแม่มา
มา moment นี้ได้
มูดนั้นอะไรอย่างงี้
มาเวนี้
โหรู้สึกว่าพี่แอฟแบบเต็มที่อ่ะทำเต็มที่มากแล้วก็แสดงได้แบบโหถึงใจเห็นแล้วแบบชอบมากแล้วยิ่งฉากเปิดตัวครับสวยมากๆเลยครับ
มีไปให้กำลังใจแม่แอฟหรือว่าไปชมชื่นชมแม่
อ๋อเราก็มีการลง story ว่าแบบติดตามแค้นด้วยกันนะครับประมาณนี้ครับแต่ว่าไม่ได้ไป ทักทายอะไรกับพี่แอฟครับ
แต่มีแอบกลัวไหมว่าอุ๊ยทำไมเล่นแล้วดูน่ากลัวขนาดนี้ตัวจริงจะมีมุมแบบนี้ไหมนะอะไรอย่างนี้
มีมุมโหดด้วย
จริงๆแล้วคนเรามนุษย์เรามีหลายมุมอยู่แล้วครับแต่ว่าสำหรับตี๋พี่แอฟก็น่ารักเสมอครับ
โอ้ย
เขาเคยมีหลุดๆมากับเรา
หยอดเก่ง
<laughs>
หยอดเก่งมาก
ทุกคนใส่หน้าแล้วทุกคนใส่หน้าแล้ว
หยอดเก่งมากแม่หลงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เวลาเจอแม่หยอดอย่าง
ก็คือไม่กลัว
ครับ
นี้ไหมเจอพี่แอฟหยอดอย่างนี้ไหมหรือว่าไม่
ไม่กลัว
โอ้ยเวลาเจอพี่แอฟเกรงครับ
กล้า
<laughs> เกรง
เราเก่งแค่ในไอจีถูกไหม
เกรงครับเก่งแค่โซเชียลครับ เจอตัวจริงก็คือไม่เก่งเลยครับ
โอเคค่
โอเค
ครับขอบคุณมากครับ
ะ ขึ้นชื่อแล้วขึ้นชื่อแล้ว
เอ็นดู
อินเสิร์ตก่อนจ้า
โอเคครับ
อ่ะเดี๋ยวกล้องกลางก่อนนะแล้วเดี๋ยวขอภาพนิ่งนะคะ
แป๊บนึงนะคะ
ของพี่ก่อนนะคะ
หยอดเก่งเหลือเกิน
ไปขายของ
เรื่องความตอบ
เออต้องขายขนม
ไปขาย โอเคค่ะ
อ่ะเดี๋ยว
มีกล้องนี้หน่อย
เดี๋ยวตีถอยมาทางนี้โอเคอ่ะกล้องนี้นะคะตีโอเค สองโอเคมาหนึ่งสองสาม อ่ะออกมาก่อนอ่ะขอกล้องก่อน
ขอสายตานะคะ
โอเคหนึ่งสอง
ตีขอพี่อีกทีนะ โอเคค่ะ
ขอ love love พี่มาค่ะ love love มาหนึ่งสองสามมองมองมอง แล้วก็แบบไม่เอาแบบนะโอเคหนึ่งสองสาม โอเค
ขอพี่ด้วยค่ะ
ตรงนี้ด้วยครับตรงนี้ mini heart หน่อย mini heart หน่อย
ฝั่งนี้ด้วยนะ
เฮ้ยตีมันไม่ชัดเดี๋ยวขอ love love ก่อน love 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 โอเค
พี่ขอฝั่งนี้ด้วยนะถ้าเสร็จ
ครับ
นานมากกว่าจะมา
ตรงนี้นะโอเค หนึ่งสองสามนะหนึ่งสอง ขออีกที่ขออีกที่
ใจผมใช่ไหม
โอเค
ครับ โอเค ครับขอบคุณมากครับ
เหลือพี่ตัว